คนละหนึ่งประโยคครับเชิญครับ
Let me have a green basket. ผมต้องการตะกร้าสีเขียว
โอเค very good นะปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับเชิญครับ
I would like to buy a shirt.
โอเค
ฉันต้องการซื้อเสื้อเชิ้ตสักตัว
โอเค very good.
I am looking for a pair of shorts.
Of sock.
Of socks.
โอเค
ฉันกำลังหาถุงเท้าสักคู่
โอเค very good ดีมากครับเยี่ยมมากเชิญครับเชิญเลยครับ พูดสักคำบ้างนะมาอบรมภาษาอังกฤษเราต้องได้พูดบ้างผมจะพาพูดเอาพูดตามผมก็ได้เอาคำแรกเลย Let me have a green basket. Let me have ขอพูดก่อน Let me have พูดช้าๆ Let me have
Let me have
a green
a green
basket.
basket.
เอาใหม่ Let me have
Let me have
a green basket.
A green basket.
ฉันต้องการได้อยากได้ตะกร้าสีเขียวนั่นนะเห็นไหมครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับโอ้ถ้าเราไม่พูดเราก็จะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเยี่ยมมากเลยไม่ได้แล้วโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Let me have a green basket.
โอเค very good เอาไมค์เอาไมค์มีไมค์หลายตัวครับทางโน้นเอาไว้ฝั่งโน้นเลยทางนี้เชิญครับทางนี้โอเคหนึ่งคนละหนึ่งประโยคนะครับประโยคเกี่ยวกับความประสงค์ A green basket ฟังผมอ่านนะครับ Let me have a green basket.
Let me have a
Green basket โอเคลองพูดดูครับทีนี้
Let me have a green basket.
โอเค
ผมกำลังต้องการตะกร้าสีเขียว
เห็นไหมครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับไม่ต้องอายนะครับเชิญครับ
Let me have a orange basket. ผมต้องการตะกร้าสีส้ม
โอเคนั่นนะครับปรับตัวอย่างไปนะครับปรับเป็นการปรับไปเยี่ยมๆครับ
I would like to buy a shirt.
โอเค very good เอาไมค์วางไว้ตรงนั้นเลยครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมทุกคนเลยได้ฝึกเห็นไหมครับได้ฝึกคนละหนึ่งประโยคนะครับอย่างน้อยๆเราก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับ